โกยน้ำนม ปี๋ขมแสบซิด ก๋านแก่เต็งหวานเย็น สัพพะลูกไม้ เถิงฤดูปี๋ มีตั๋วแดนเด่น พ่องหวานพ่องส้ม เอาจักกิ๋นดิบ กาจักกิ๋นลม ถมไปเน่อปะเลอะ เวลามันสุกต้านปอเน่าเบอะ ต๋ามใจ๋ใฝ่เอื้ออาวเฮย เต๋มว่านาไป ละไว้นี่เสือ อย่ามองมันเลย หลานบ่หื้อกั๋น ลับแลงใจ๋บ่ไหวตั้งมั่น ลางสมคะเนใฝ่มัก แม่ฮ้างผีพาย แม่ไม้ผียักษ์ ลังประจวบได้แถมกา จาดว่าน้ำ บ่ล่อนเขียมปา จาดว่านา บ่ล่อนเขียมเข้า หนีจั้งใผอย่าไปมองเศร้า ทำไมมันเต้านั้น เต๋มเขาหนีไก๋ บ่ได้เฟื่อมฟัน บ่หื้ออยากกั๋นอันใด เต๋มลานขี้ริ้ว เปิ้นละหนีไก๋ จักกิ๋นอันใด จักหาหื้อได้ จักกิ๋นข้าวหนมกวนก้นยางไต้ ก็ต๋ามดวงต๋าใฝ่มัก กวนกะทิเหนียวน้ำข้นมันนัก ปาป่นคั่วตี้ลงต๋ามใฝ่มัก เอาอยากผสม ตังข้าวหนมวงทอดมันจุบอ้อย ข้าวหนมตะไลใส่ในถ้วยน้อย เหมือนขายตี้ป้อยบ่อนเจ๊ก เหมือนขายตี้ป้อยบ่อนเจ๊กแลนายเหย